You can put me on airplane mode.
วันนี้ทรายจะพาทุกคนมารู้จักกับที่พักเมืองทุ่งสงกันค่ะ เป็นเมืองเล็กๆในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ เป็นที่พักที่อยู่ในหุบเขาใกล้สถานที่ที่เที่ยวมากมายนะคะ ใครมาทุ่งสงไม่ควรพลาดค่ะ กับที่นี่นะคะ มาคอนนอนเขลงค่ะ
You still gonna think about me.
ที่พักที่เงียบสงบนะคะ อากาศดีเย็นสบายนะคะ มีห้องรับรองหลากหลายมากนะคะ จะมาพักผ่อนคนเดียวเป็นคู่หรือครอบครัว แถมพี่ๆพนักงานนะคะ บริการดีมากๆ ใส่ใจลูกค้ามากเลยค่ะ
Mm, I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel like this, feel like this.
ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับที่ท่องเที่ยวนะคะ น้ำตกยอดฮิตของอำเภอทุ่งสง แวะเที่ยวกันนะคะ เป็นน้ำตกโยงนะคะ น้ำตกสายเล็กๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ แถมปลาที่นี่ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
You still gotta think about me, want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night for the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me. Mm, I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good. Yeah, I never thought I'd feel like
และอีกที่หนึ่งนะคะที่ไม่แพ้กันเลยนะคะ ใกล้ๆกันน้ำตกลับที่น้อยคนที่จะรู้จักนะคะ น้ำตกปลิว น้ำตกกลางป่า คือป่าจริงๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นน้ำตกส่วนตัวก็ว่าได้ค่ะ มาพักผ่อนชิลๆกันนะคะ หรือจะขี่เข้าเมืองหาของกินก็ไม่ไกลค่ะทุกคน มาทุ่งสงอย่าลืมแวะที่พักมาคอนอนเขลงกันนะคะ แอบบอกนะคะว่าเร็วๆนี้ที่พักจะมีจุดชมวิว มีลานกางเต็นท์ บอกเลยว่าวิวกำลังดี และมีรังนกให้ส่องด้วยค่ะ ไว้เสร็จแล้วทรายจะมีโอกาสไปรีวิวนะ
I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good. Yeah, I never thought I'd feel like this, feel like this.
เหนื่อย ขอเยอะนึงค่ะ ตอนแรกว่าจะมาแบบว่า รีวิวโรงแรมสวยๆค่ะทุกคนแล้วคือแบบพี่ก็บอกว่า
สวย
มีจุดชมวิว เดินนิดเดียว อีกนิดเดียวถึง นี่ค่ะ นู่ มาแล้ว อย่าเก่ง มาแล้ว หมายังหอบเลยทุกคน ไม่รู้คิดถึงคน ไปดู เราจะขึ้นไปพร้อมหมานะคะ ไปค่ะ
ๆเย่
และนี่คือข้างบนค่ะ ตอนนี้เขายังปรับปรุงอยู่นะคะ เดี๋ยว แต่ว่าใครที่ชอบแคมปิ้งนะคะ ก็มาแคมปิ้งได้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าลมเย็นค่ะตอนนี้
แต่ตัวร้อน <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูมุมสูงกันดีกว่า
เอาเป็นว่าใครที่กำลังจะมาพักผ่อนทุ่งสงก็แนะนำนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่าสนใจราคาโอเคสบายกระเป๋าค่ะ และอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ กับที่นี่ค่ะ มาคอนนอนเขลงทุ่งสงนครศรีธรรมราชค่ะ